ผมเชียร์กองทัพชาวบ้านพิทักษ์ทุกคนเชียร์ตัวไหนพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลย มี20เฮลครับผม กองทัพชาวบ้านพิทักษ์โอ้โห แต่ละตัวจะใส่แต่ละตัวใส่ชุดเกราะไม่เหมือนกัน อันนี้จะเป็นไอโครงกระดูก ไอกองทัพโครงกระดูก พิทักษ์ แต่ว่ามัน ทำไมมันถึงไม่ใส่เป็นหมวกทองเหมือนชาวบ้านล่ะ สู้กันสู้กันครับนี่ โอ้โหโอ้โห ชาวบ้านใส่แต่ดาบแต่ไอ้โครงกระดูกใส่แต่ธนู แต่ดูใกล้กันเนี่ยนะ แต่ว่าเดี๋ยว สังเกตดูก่อน อ๋อมันยิงไอ้โครงกระดูกมันใส่มันยิงอย่างเดียวมันธนูอย่างเดียว ไอ้ชาวบ้านเขาไม่ได้ใช้ฟันดาบมีโลก็ยิ่งดีการบันจริงดี <laughs> ดูแล้ว <laughs> ผมว่าโครงกระดูกมันเสียเปรียบนะ มันไม่มีมันไม่มีไอ้ไม่มีโลไอ้ชาวบ้านมันมีโลนะ พอมันยิง ธนูใส่ โลมันก็กระเด็นใส่โดนเข้าตัวตัวเอง มาสู้ไปเรื่อยครับ เหมือนไอ้โครงกระดูกมันเริ่มเหนื่อยเริ่ม มันดักถอย <laughs> มันเริ่มซา สู้เข้าไปครับสู้เข้าไป โอ้โห ทำไมมันตัวมันเหมือนสะดุดวะหรือเป็นที่ เครื่องของเขา มันสะดุดนิดเดียวไปบางครั้งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เอามีตัวหนึ่ง ตกตรงกำแพงเอ้ยไปพิงกำแพงแล้วก็ออกมา ไอ้โครงกระดูกก็โดดสูงด้วย เดี๋ยวใช้สงสัย damage ของชาวบ้านเองนะหมายถึงด่างของชาวบ้าน สู้ไปเรื่อยครับ สู้เข้าไป damage ดาบมันจะเรื่องอะไรขนาดนั้นมันโดดสูง โอ้โห อ๋อ skeleton มันโดดสูงเอง มันเป็นการหลบด่าง สุดยอด สุดยอดของกระดูกก็สุดยอด ชาวบ้านก็สุดยอด โอ้โห โอ้โห สู้ไปเรื่อยครับโอ้โห สู้ไปเรื่อย โอ้โห แต่ตัวไม่ถอยครับ สู้ชีวิตตัน เสียงเพลงเพลินๆครับ ไม่เป็นดุเดือดเขาใส่เสียงเพลงนี้ทำไมเขาต้องใส่เพลงแบบแนวอารมณ์ร่าเริงจัง แต่ในเกมมันเป็นแบบดุเดือดดุดัน โอ้สกิลของกระดูกเหลืออีกเยอะโอ้โหแต่ว่าผม สังเกตดีนะ ไอ้ชาวบ้านมันตัวเล็กกว่าไอ้โครงกระดูก แต่นั้นมันก็มีโลเว้ย โอ้ไอ้โครงกระดูกมันก็โดดแล้วก็ยิงที่ หัว ชาวบ้าน เอาเพิ่มทำไมอ่ะ ทำไมไม่เข้ากันเลย หรือว่า หรือเป็นเพราะว่าไอ้โครงกระดูกมันโหดกว่าหรือเปล่า หรือว่าชาวบ้านเสียเปรียบถึงต้องเพิ่ม เฮ้ยผมเห็นแบบนะของกระดูกมันใต้ธนูฟาดด้วย โอ้โหสู้ไปเรื่อย ดาวยาวเพื่อนๆครับคลิปยาว สู้ข้างดาวครับเพื่อนๆฮ่าฮ่า มาสู้ไปเรื่อยๆครับ อุ้ยไอ้ชาวบ้านเขามีธนูเหมือนมีลาไม้ด้วยผมเพิ่งเห็น <laughs> บางตัวมันก็มีดาบเนาะ ใช่ปะ ดูดีดูดีเพิ่งเห็นว่ามันถือดาบไม้ เพิ่งมันถือขนมปังด้วยทุกคนมันไม่บางตัวก็ไม่ถือดาบเอ้ย ไม่ถืออะไรวะถือโล มีตัวไหน ถือมีดเอ้ยถือดาบบ้างไหม ตอนแรกผมเห็นถ้าผมเห็นไม่ผิดผมเห็นเป็นดาบนะ เดี๋ยวผมจะต้องดูในคลิปอีกทีหนึ่ง ว่ามันถือดาบด้วยไหม